สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ มื้อนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็น่าสิรับประทานอาหารกลางวันกันแล้วนะคะเนาะ กะเฮาก็สิมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับทางช่องลูกศิษย์พ่อเสริฐนะคะเนาะ พบกับคนกำแพงค่ะ มื้อนี้ก็มาอ่าให้พี่ๆได้เห็นตัวเลขแนวทางของพ่อนะคะ ลาวสตาร์กับฮานอยมัดรวมอีกเช่นเคยนะคะเนาะ สำหรับลาวพัฒนาพ่อน่าสิส่งมาค่ำๆนะคะเนาะ ถ้าพ่อส่งมาคนกำแพงก็สิลงให้เลยนะคะเนาะ กะเบิ่งลาวสตาร์กับฮานอยมัดรวมของพ่อเป็นน้ำจิ้มไปก่อน <laughs> เพราะว่าลาวสตาร์ของพ่อนี่แตกดีค่ะ แตกดีเลยล่ะ แล้วก็น้อยหางด้วย น้อยตัวค่ะ แล้วก็ค่อนข้างสิเข้าดีนะคะเนาะ แต่ว่าของเก่าเมื่อวานนี่คนกำแพงก็ยังบ่รู้เลยค่ะว่าแนวทางออกหยัง เพราะว่าพ่อบ่ได้ส่งมาให้เบิ่งนะคะ คนกำแพงก็เปิดเบิ่งบ่เป็นนะคะ เพราะเราบ่เคยเล่นจักเที่ย บ่เคยลงทุนอิหยัง เราก็เลยบ่รู้ตำแหน่ง เดี๋ยวบอกไปสิผิดอีกนะคะเนาะ เดี๋ยว อ่า พ่ออาจสิ ตอนนี้อาจสิพักผ่อนแล้วก็ออกเวรมาก็น่าสิพักผ่อนไปแล้วนะคะ เฮากะมาเบิ่งของใหม่วันที่เจ็ดกันก่อนนะคะพี่ๆเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปพบกับฮานอยมัดรวมค่ะ ฮานอยมัดรวมของพ่อก็เข้านะคะ เข้าอยู่ที่แปดแปด แล้วก็ศูนย์สี่ของปกตินะ โอ้โห เข้าบนล่างเลยค่ะ เดี๋ยวพบกับลาวสตาร์นะคะเนาะ นี่ค่ะลาวสตาร์ของพ่อนะคะ เด่นสองรองเก้านะคะ กันสามนะคะ แล้วก็บนกะศูนย์สอง หนึ่งสองนะคะ เก้าสอง สองสอง เก้าสามนะคะ ศูนย์สาม ล่างก็สามสาม สี่สาม ห้าสามค่ะ สองสามเจ็ดสี่นะคะ เก้าหนึ่ง และสามตัวค่ะ ศูนย์สองสองค่ะ สองเก้าสองค่ะ เก้าห้าสาม และเจ็ดเก้าสาม เก้าศูนย์สอง ปิดท้ายด้วยสามศูนย์สองนะคะเนาะ โอ้ย มัวแต่จะอ่านทั้งล่างทั้งถึงกันไป <laughs> อิมาละกันนี่เลยค่ะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอไว้ได้นะคะ แคปหน้าจอไว้ทะเบิงนะคะ พี่ๆค่ะ เปรียบเทียบว่า เอ่อ เฮา เอ่อ มีหยังแน่นะคะ จะได้บ่ต้องไปรูดหาบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวคนกระแพงสิให้เบิ่งของฮานอยมัดรวมนะคะ ที่ออกไปแล้วเมื่อวานนี้นะคะ ว่าออกตัวใดบ้าง ออกจริงเปล่า ที่ลงคลิปกับที่เฮาออกก็ตรงกันบ่ นี่ค่ะฮานอยมัดรวมของพอวันที่หกนะคะ วันที่หกก็ออกมาที่ ศูนย์สี่นะคะ และแปดแปดบนล่างเลยค่ะ อืม แล้วก็ อ่า นอกนั้นก็หลุดไปนะคะเนาะ แนวทางก็แบบนี้ล่ะค่ะ มีเข้ามีหลุดนะคะพี่ๆเนาะ ถ้ารูดสามรูดสองก็ อ่า เฉพาะกิจก็สองห้ารูดสามรูดสองก็กินยาวเลยค่ะ รูดเจ็ดนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาว่ากันของใหม่นะคะพี่ๆเนาะ ของเก่าก็ อ่า มีเข้ามีหลุดก็รู้อยู่ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะนะ นี่ค่ะของใหม่วันที่เจ็ดค่ะ เจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะพี่ๆเด่นหกรองสี่กันแปดค่ะ รูดเจ็ดค่ะ แปดแปดค่ะ สี่หกค่ะ ศูนย์สี่ค่ะ หนึ่งสี่สี่สี่หกหกนะคะ เจ็ดสาม เจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดนะคะ ศูนย์แปด เก้าแปดหกสองนะคะเนาะ สองสี่หกศูนย์ค่ะ เจ็ดแปดค่ะ สี่แปดเก้าสองค่ะ สามตัวค่ะพี่ๆค่ะ แปดศูนย์สี่นะคะ หกแปดแปด แปดสี่แปดนะคะ หก เจ็ดสามและแปดหนึ่งสี่ศูนย์สี่หกค่ะ สี่สี่หกแปดสี่เก้าค่ะ เฉพาะกิจศูนย์ค่ะ พิเศษสี่นะคะเนาะ ปกติเจ็ดและ วี ไอ พี หกนะคะพี่ๆเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พี่ๆ อ่า แคปหน้าจอได้นะคะ ว่าฮานอยของพอมีอย่างแน่นะคะ ลาวสตาร์กะ อ่า อ่านไปให้พี่ๆได้ฟังแล้วนะคะ นี่ค่ะฮานอยมัดรวมค่ะ อ่านไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คนกำแพงกะ อ่า สิขอบอกพี่ๆว่าเดี๋ยวบายบายนะคะ ถ้าพอส่งลาวพัฒนาเข้ามานะคะ คนกำแพงก็สิลงให้ไปเลยนะคะเนาะ ให้พี่ๆได้พิจารณา ตัวเลขแนวทางนะคะว่า อ่า ชอบบออย่างบอนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ เป็นลาวสตาร์และฮานอยมัดรวมของพ่อเสริฐนะคะ ขอ ให้พี่ๆโชคดีปังๆล่วงหน้าไปก่อนเลยนะคะเนาะ มื้ออื่นเขาก็มาปังๆลาวพัฒนากันต่อนะคะเนาะ <laughs> พ่อบอกว่ามีตัวดีแล้วนะคะ บอกกับคนกำแพงมาแล้วแหละ มีตัวเด็ดแล้วของอาจารย์พรประเสริฐนะคะ ขอให้พี่ๆโชคดีกับลาวสตาร์และฮานอยมัดรวมมือนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับยอดไลค์ยอดแชร์นะคะเนาะ อ่า แล้วก็โอ้โหน้องๆคอมเมนต์มารัวๆเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่โอนน้ำใจเข้ามาให้นะคะเนาะ กะซื้อของทำบุญไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ธรรมดาคนแพงใส่บาตรตอนเช้าแทบทุกมื้อค่ะ แล้วก็กับข้าวคนกำแพงสิเฮ็ดเองนะคะบ่ได้ซื้อแกงถุงนำร้าน เพราะว่าย้านไปซ้ำกันกับคนอื่นนะคะเวลาคนนั้นซื้อคนนี้ซื้อก็เดี๋ยวก็ไปเหมือนกันอหย่างประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณพ่อเสริฐค่ะ สวัสดีค่ะ